ตัดมดลูกหรือตัดรังไข่เรื่องนี้ก็คือหายไปเลยปีหนึ่งหรือสองปีที่เราก็ทักเข้าไปว่าเออเธอไปผ่าตัดมาแล้วเนี่ยทำไมมันยังไม่ไม่หายหรือยังไม่ดีขึ้นจนกระทั่งเขาได้กินตัวนี้เรารู้สึกว่าใช้ชีวิตได้ก่อนเหมือนผ่าตัดคิดว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นเนื้องอกเก้าเซนคุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้ตัดมดลูกดีกว่า
ผมก็ได้เข้าไปพบหมอด้วยอันดับแรกที่ผมถามผมก็ถามว่าหมอแล้วตัดมดลูกเนี่ยจะมีผลต่อเรื่องไหมหรือตัดรังไข่อะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเก่าแต่มันจำเป็นต้องตัดแต่หลังจากที่เขาตัดไปแล้วจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผลกระทบเยอะกว่าที่หมอพูดไว้เยอะมากแทนที่เขาจะลุกขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างเช่นทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆขับรถไปส่งลูกเนี่ยเขาก็นอนซมอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเขาว่าเขาเวียนหัวเนื่องจากเมื่อคืนนอนไม่หลับมันส่งผลกระทบมากอ่ะโดยเฉพาะต่อการใช้ชีวิตประจำวันที่เราก็ทักเข้าไปว่าเออเธอไปผ่าตัดมาแล้วเนี่ยทำไมมันยังไม่ไม่หายหรือยังไม่ดีขึ้นพอหงุดหงิดปุ๊บเนี่ยเขาบางทีก็ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็คือหายไปเลยปีหนึ่งหรือสองปีแต่เราก็ให้กำลังใจแฟนอยู่เสมอเราบอกว่าชีวิตคู่เราไม่ได้จบแค่ตรงนั้นจนกระทั่งเขาได้กินตัวนี้เรารู้สึกว่าความสมบูรณ์มันกลับมาดูหน้าตาเขามีเลือดฝาดมีความอิ่มเอิบเหมือนเมื่อก่อนกินได้นอนหลับใช้ชีวิตได้ก่อนเหมือนผ่าตัดคิดว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเขาเริ่มดีขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องด้วยก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มกลับมาเหมือนเดิม
อยากจะแนะนำอะค่ะ Estella Pro เข้าเดือนที่สามนี่เห็นผลชัดเลยว่าร่างกายเราดีขึ้นมากๆข้างในเรารู้สึกว่ามันเรากลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งอะผิวพรรณอะไรก็ดีขึ้นหลับดีขึ้นตื่นขึ้นมารู้สึกว่าสดชื่นไม่เพลียร่างกายแข็งแรงรับส่งลูกทำงานบ้านได้เหมือนคนปกติคนที่เริ่มอายุสี่สิบก็ต้องทานได้แล้วนะคะเพราะว่ามันช่วยเรื่องระบบข้างในอะค่ะตัดมดลูกตัดรังไข่ทิ้งอะสมควรต้องทานค่ะตัวนี้มันเหมือนกับทดแทนฮอร์โมนที่เราหมดไปแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงด้วยค่ะ